ชุบเออเก่งจังเลย เออเอามือดิพอแล้วพอแล้วแม่ชุบให้แม่ชุบให้พอแล้วแค่นั้นแหละติดแล้ว แค่นั้นไม่ติดแล้วลูก พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
ไปไหนไปไหน
อยู่นั่นแหละ
คำเล็กๆลูกกินคำเล็กๆอร่อยไหมลูก <laughs> พ่อกินได้ได้ไหม โอ้ชอบเหรอลูกขนมจีน โอ้โหเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ อือหือ เก็บทุกเส้นเลยเนาะ
โอ้โหอร่อยจังค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
ค่อยเคี้ยวที่ลูกไม่ต้องเอาคำใหญ่
เดี๋ยวคำใหญ่คำเล็ก
หนูไม่เอาคำใหญ่ลูกเอาใจเย็นๆโอ้ตายแล้ว
ๆปล่อยให้เขากินเองเลยปล่อยให้เขากินเองเลย โอ้โอ้ โอ
ตกแล้วตกแล้ว
้
มือชุบน้ำได้จะได้ไม่ติด ชุบเลยเดี๋ยวแม่ชุบให้เดี๋ยวแม่ชุบ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวไม่ต้องรีบกินกินช้า
หวยแป้งตอนตังไม่ถูกขำ
ๆค่อยๆเคี้ยวครับ
ไอ้เงาะขำจนแบบ ยืนไอ้เราก็มองไม่เห็นเนาะขนมจีนมันอยู่ระดับสายตาพอดี เอาใหม่ใหม่หยิบใหม่ หยิบใหม่
หยิบเองใหญ่เกินใหญ่เกิน ค่อยๆลูกรีบกินเกินไป ค่อยๆเคี้ยวลูกเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยหยุดก่อนหยุดก่อน
แล้วก็ใจเย็นๆ
ปล่อยเขากินเอง กินน้ำด้วยน้ำน้ำมาน้ำด้วยกินน้ำด้วย
เดี๋ยวกินเขาจะขอเอง โอ้ทำไมน้ำมีน้อยจังอะ
อ๋อ
ไปชาร์จไปแบตก็ยังแบบถูกแล้ว กินเลย โอ้โหตาย อือหือ อ้าวค่อยๆเคี้ยวลูก <laughs> กินเลยกินเลยอ้าม ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ค่อยๆกินครับ
ไม่มีใครแย่งลูกแม่ไม่แย่ง อืมเดี๋ยวได้ไม่ติดมือ